สำหรับในช่วงของ Sport Tonight ในค่ำคืนนี้ครับเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์พูดคุยกันนะครับกับสถานการณ์ของการเลือกตั้งประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย ซึ่งจากเวลานี้ 2 ทุ่ม 7 นาทีนะครับ ก็เหลือเวลาอีกประมาณ 13 ชั่วโมง
ครับ
นะครับในวันพรุ่งนี้ตอนช่วง 9:30 นาทีที่บ้านอัมพวันคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยที่สี่เสาเทเวศนะครับจะมีการเลือกตั้งมีการประชุมสมัชชาใหญ่คณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยซึ่งกำหนดขึ้นในการเลือกตั้งประธานคณะกรรมการปิกในวันที่ 25 มีนาคมเวลา 9:30 นาทีนะครับซึ่งตอนนี้ก็มี ผู้เข้าร่วม ที่จะเป็นแคนดิเดตเนี่ยเหลืออยู่2คนละ
ครับ
นะครับคนแรกก็คือผู้ช่วยศาสตราจารย์พิมลศรีวิกร
ครับ
นายกสมาคมกีฬาเทควันโดแห่งประเทศไทย คนที่2ก็เป็นคุณสุชัยพรชัยศักดิ์อุดม
ครับ
ท่านนายกสมาคมลอนเทนนิสนะครับแห่งประเทศไทยนะครับที่จะเป็นแคนดิเดตคู่กันซึ่ง ในช่วงหนึ่งสัปดาห์เนี่ย ก็ทั้งสองก็มีข่าวนำเสนอ
ออกข่าวกระเพื่อมมาตลอดเวลา
ตลอดเวลานะครับส่วนอีกท่านหนึ่ง คุณหญิงปัทมาลีโสตกูล
เพิ่ง2 วันที่แล้ว
นะท่าน
วันศุกร์
IOC Member
เมื่อวันศุกร์
นะครับแล้วก็นายกสมาคมกีฬาแบดมินตันแห่งประเทศไทยเนี่ย ก็ทำหนังสือยืนยันนะครับขอถอนตัว
ครับ
จากการเป็นแคนดิเดตนะครับในการเลือกตั้งประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยเนื่องจากว่าท่านบอกว่า
ครับ
ในภาระหน้าที่ของท่านใน IOC Member เนี่ยมันก็มีมากเยอะพอสมควร
เวลาก็แทบจะไม่มีมา
เวลาแทบไม่มีและที่สำคัญก็เห็นว่าบุคคลทั้งสองท่านเนี่ย
ใช่ มีคุณภาพ
เป็นบุคคลที่วงการกีฬาให้ความนับถือ
การยอมรับใช่ครับ
นะครับแล้วก็มีผลงานนะครับ
ใช่
โดยเฉพาะคุณพิมลศรีวิกรก็สร้างผลงานด้วยการคว้าเหรียญทองนะครับเทควันโดเนี่ยติดต่อกัน2สมัยติดต่อ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ทำผลงานมาต่อเนื่องนะครับตั้งแต่วิวเยาวภาบุรพลชัย
ใช่ครับ
ในขณะที่คุณสุชัยพรชัยสุขอุดมเนี่ยก็อยู่วงการกีฬามาหลากหลาย
โอ้โห
ไม่ว่าจะเป็นเลขาธิการมวย
ก็นาน ใช่ครับ
นะครับแล้วก็จนไปถึงนายกสมาคม ลอนเทนนิสนะครับก็ให้การสนับสนุนอย่างดีเยี่ยมนะครับแล้วก็พยายามสร้างพัฒนาวงการของเทนนิสด้วยการ มีจัดอีเวนต์แข่งขันระดับ ITF เยาวชน
ตลอดทั้งปีเลยดีกว่าใช่
ต่อทั้งปีนะครับเพื่อที่จะสร้างเด็กขึ้นมาแทนรุ่นพี่นั่นเองนะครับแต่อย่างไรถึงอย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับ
ครับ
ในช่วงของโค้งสุดท้ายวันนี้ต้องบอกว่านี่คือโค้งสุดท้ายของวันนี้จริงๆแล้ว
ใช่ ทางตรงแล้ว
นะครับ ซึ่ง วันนี้นะครับหรือ2วันที่ผ่านมาก็ยังมีออกข่าวกันเรื่อยๆอย่าง
ครับ
ของฟังท่านพิมลศรีวิกรเนี่ย ก็ออกข่าวในเรื่องของการที่จะ ให้ความร่วมมือแล้วก็เดินทางไปพูดคุยกับทางรัฐมนตรีบอย
ใช่ครับ
คุณสรวงศ์เทียนทองซึ่งก็จับมือกับทาง คุณตูนนะครับท่านนายกตูน
อ๋อ ณัฐวุฒิเหลืองเวชใช่ครับ
ท่านอนุเรืองเวชนายกสมาคมกีฬาเทเบิลเทนนิสแห่งประเทศไทย
ครับ
เดินทางไปพบกับท่านสรวงศ์ก็ไปคุยเรื่องงานเงินค้างท่อ
ครับ
แล้วก็การแก้ไขปัญหาแล้วก็ถ้า ได้รับเลือกเป็นเนี่ยนะครับก็จะเปลี่ยนแนวทางนะครับในการที่จะ เบี้ยเลี้ยงเงินเก็บตัวนักกีฬาทีมชาตินะครับจากเดิมที่มันใช้มาตั้งแต่ปี 2531 นะไม่ใช่ 15 ปีตามที่ท่านบอกนะครับมันมา
โอ้โหนานมาก 30 ปี
36 ปีละ36 ปีตั้งแต่ท่าน
ใช่ครับนานมาก
ผู้ว่านะครับ การกีฬาแห่ง
ไพบูลย์วัชรพันธ์
ชัยไพบูลย์วัชรพันธ์นะครับและต่อจากนั้นเนี่ย
ครับ
ก็เงินค้างท่อที่บอกเนี่ย มันก็หลุดออกมาเลยนะ ในเมื่อวันอังคาร
ครับ
ไม่ใช่ครับวันพฤหัสใช่ไหมพฤหัส
อ๋อที่บอกว่าเงินออกใช่
ที่มีเงินออก เงินค้างท่อออกของเอเชียนดอยเอเชียนไอเกม
โอ้โห
ที่มันค้างมา
3 เดือน 19 วัน
3 เดือน 19 วัน ออกให้กับ19สมาคมกีฬาเป็นที่เรียบร้อย
ใช่ครับ
แล้วก็บรรดานักกีฬาก็ happy กันสมาคมกีฬาที่ออกเงินไปก่อนก็ happy เพราะได้เงินคืนเรียบร้อย
ใช่ครับ
และที่สำคัญ เงินค้างท่อของซีเกมที่เก็บตัว3 เดือนตั้งแต่
ก็ออกด้วย
5 ธันวาคมจนถึงเดือนกุมภาพันธ์3 เดือนก็ออกไปแล้วตอนนี้19สมาคมเหมือนกัน
ใช่ครับ
เหลืออีกเพียงแค่ไม่กี่สมาคมนะครับเนื่องจากว่าอยู่ในกระบวนการของการตรวจสอบในเรื่องของเอกสารนะครับว่าทำถูกต้องหรือเปล่านะครับแล้วก็หลังจากทำถูกต้องส่งให้กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติเสร็จนะครับเงินตรงนี้มันก็จะส่งไปที่กองคลัง
ครับ
นะครับว่าให้เบิกจ่ายให้กับสมาคมกีฬานั้นๆได้
ใช่ครับ
อ่ะก็หวังว่าตรงนี้มันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่คุยเรื่องเงินค้างท่อแล้วมันออกในช่วงของการก่อนการเลือกตั้ง
ก็ส่วนมีส่วนในการที่ไปกดดันการกีฬาประเทศไทย
ใช่ ไม่คือ
กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ
กดดันคนแรกคือกดดันรัฐมนตรีไงเพราะท่านรัฐมนตรีเนี่ยเป็นเลขา
ใช่ โอ้โห
เป็นรองประธานกองทุนเป็นรองประธานบอร์ดการกีฬาแห่งประเทศไทยเป็นประธานกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาตินะครับ
การกีฬา เป็นเลขา
ใช่
ผู้ว่า
ว่าเป็นเลขาก็โอเคบีบเป็นที่เรียบร้อย นั่นคือส่วนของคุณพิมลศรีวิกร
ครับ
มาดูฝั่งของคุณสุชัยกันบ้าง คุณสุชัยก็แถลงข่าวเปิดตัวทีมงาน
ครับ
นะครับ ก็มี ทางท่าน
เสียศักดิ์
ดร.ศิรศักดิ์อารีราชการัน
ราชการัน
นะครับท่าน นายกสมาคมฟิกเกอร์สเก็ตนะครับก็ เป็นลูกชายของทางท่านพลตรี จารึกอารีราชการัน
ครับ
ก็จะมาสานงานต่อทางพ่อนะครับ
นี่แหละครับคนที่ใส่แว่น
จน ใช่นะครับแล้วก็มีทางท่านเลขา นะครับ สมาคมมวยนะครับก็อยู่ในทีมงานซึ่งเป็นทีมงานของคุณพิชัยชุณหวิชิระรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังในฐานะนายกสมาคมมวยสากลแห่งประเทศไทย
ใช่ครับ
อันนี้คือทีมงานนะครับของทาง คุณสุชัยพรชัยศักดิ์อุดม
ครับ
นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยใน การแถลง โครงการของคุณสุชัยเนี่ย พี่ดำก็คือเขาบอกว่าจะช่วยเหลือวงการสมาคมกีฬาที่มีปัญหาเรื่องเงินค้างท่อ ด้วยการตั้งกองทุน
อ่าน 100 ล้านบาท
100 ล้านถึง200ล้านบาท
ใช่ครับ
แต่100ล้านเนี่ย จัดตั้งแน่นอนแล้วโดยเฉพาะ
มีแน่ๆ
มีเงินของคุณสุชัยอยู่ในนั้นด้วย
ใช่ครับ
ร่วมกับทางเอกชนนะครับซึ่งก็คาดว่าจะได้100ล้านนะครับ
ฮะ
ข่าวนี้ก็โอเคก็ทำให้บรรดา สมาคมกีฬาบางสมาคมเนี่ยก็ไขว้เขวเหมือนกัน
อืม
นะครับเอ้ยโครงการนี้มันดีเว้ยเพราะอย่างน้อยเนี่ย
มันก็ต้องธรรมดา ใช่ธรรมดา ไม่มีเงินค้างท่อแน่ต่อไปนี้
มันสามารถที่จะ มันจึงสามารถที่จะเอาเงินนี้มาสำรองจ่ายก่อนได้
ใช่ ต่อท่อหายใจ
ต่ อท่อหายใจเหมือนเป็นออกซิเจน นะครับเสียบเข้าจมูกเลยหายใจได้เร็วเร็วขึ้น
อ่า <laughs> อ่า
มันก็เลยเป็นหลายๆสมาคมเริ่มไขว้เขวเหมือนกันนะกับสิ่งแนวนโยบายของคุณสุชัยพรชัยสุขอุดมนะครับ
อืม
แต่อย่างไรถึงก็ตามนะครับ สิ่งหนึ่งที่คุณสุชัยยืนยัน กับผู้สื่อข่าววันนั้นก็คือ 1การซื้อเสียงไม่เกิดขึ้นตามที่เป็นข่าวอย่างแน่นอน
ไม่มี
แล้วบอกว่าถ้าจะซื้อเสียงเนี่ยซื้อถึง5ล้านบาทต่อสมาคมเนี่ย
โอ้โห
มันยิ่งเป็นไปไม่ได้เพราะอะไร การซื้อเสียงเพื่อที่จะให้ชนะเนี่ย20สมาคมกีฬา
อ่ะก็ต้องร้อยล้าน
5 ล้าน 100ล้านบาทแล้ว
ใช่ร้อยล้าน
ต้อง วันนั้นคุณต้องเอา กระเป๋าอะเจมบอลอะ
มากองเอามาตั้งไว้เลย
มาเอาขึ้นไปขึ้นรถอะปึ๊บปึ๊บปึ๊บคนละ5ล้านอย่างเงี้ย
ใช่
20สมาคม
ต้องให้ก่อนเลย
เพราะว่ามันถ้าจะโอนผ่านแบงก์ผมว่ามันก็คงไม่ใช่มันต้องเอาเงินสดมาให้ล่ะ
ครับ
นะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยคุณสุชัยบอกว่าเฮ้ยผมลูกผู้ชายผมคนกีฬาผมไม่ทำแบบนี้แน่นอน
ครับ
นะเราก็เชื่อว่าคุณสุชัยก็เป็นสุภาพบุรุษนะครับก็คงจะไม่ทำแบบนั้น ก็สู้กันในเรื่องของ เป้าหมายแล้วก็โปรเจกต์
ครับ
นะครับแนวนโยบายของกันซึ่งกันและกันกับคุณพิมลแล้วก็ คุณสุชัยนะครับ แต่ถึงอย่างไรก็ตามเมื่อวาน ฝั่งคุณสุชัยก็แถลงข่าวอีก
อืม
เปิดข่าวมาอีกว่า
โอ้โห ได้
ตอนนี้ได้ อดีตนายกรัฐมนตรี
ใช่
นะก็คุณทักษิณชินวัตร
มาเป็นแบ็ค
ถ้าหากนะต้องบอกถ้าหาก
ถ้าได้
คุณสุชัยได้ประธานคณะกรรมการปิก
ใช่
จะได้คนชื่อทักษิณชินวัตรเนี่ย มาเป็นที่ปรึกษาประธานคณะกรรมการปิกแห่งประเทศไทย
ครับ
อ่ะอย่างนี้มันก็เลยทำให้ ตอนนี้ออกมาในรูปแบบที่ว่าเฮ้ย หลายคนมองนะหลายคนม
อืม
องด้วย แนวทางที่ว่าอ้าว คุณสุชัยเอาการเมืองมายุ่งกับกีฬาด้วยเหรอ
ใช่แล้วเดี๋ยวมันจะวุ่นวายไงเพราะว่าครั้งนี้อย่าลืมว่าคณะกรรมการทาง
นะ
OC ทาง IOC อ่ะเขาส่งผู้แทนมาสังเกตการณ์ด้วย
ใช่ทั้ง IOC และ OCA
OCA ใช่
นะมาทั้งคู่นะครับซึ่งอันนี้มันก็เป็นถ้าถามผมก็คือ
ใช่
<coughs> มันก็เป็นจุดดีและจุดอ่อน
จุดอ่อนแน่
นะครับ ในส่วนของการที่ทางคุณสุชัยเนี่ยบอกเอาคุณทักษิณเนี่ยมาเป็นที่ปรึกษา
ๆครับ
ในขณะที่ถ้าได้รับตำแหน่ง ซึ่ง จะเกิดขึ้นหรือไม่นั้นก็คือ บอกไม่ได้ นะครับแต่ข่าวออกไปแล้วแหละนะครับว่าคุณทักษิณจะมาเป็นที่ปรึกษาประธานคณะกรรมการปีกถ้าคุณสมชัยชนะ
ใช่ครับ
นอกจากนั้นวันนี้
อืม
ก็ออกมาอีกนะคุณสุชัยเนี่ยก็ออกมาอีกนะ
ใช่
ครับยังยืนยันนะครับว่า
100 ล้าน
100 ล้านเนี่ยหาได้แน่นอนไม่ต้องห่วง
ใช่
นะครับ
แล้วก็พร้อมที่จะดำเนินการทันทีเลยด้วย
แล้วพร้อมถ้าได้ปุ๊บก็พร้อมเดินดำเนินการทันทีกับเงิน100
ครับ
ล้านที่จะมาตั้งกองทุนเพราะว่าถือว่า
ครับ
ตรวจสอบทางด้านกฎหมายแล้ว
ครับ
ทำได้ไม่ผิดกฎหมาย
ครับ
นะครับและที่สำคัญก็คือเอาเงินไปใช้ก่อนแล้วก็เอากลับมาที่หลัง
อ่า
ไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญก็ยังยืนยันว่า
อืม
ถ้าผมเป็น คุณทักษิณก็จะมาเป็นที่ปรึกษา
มาแน่นอนใช่ครับ
อย่างแน่นอน นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็ยังบอกว่าถ้าถึงแม้ว่าผมไม่ชนะ
ผมยินดีผมพร้อม
ผมก็ ขอแสดงความดีกับอีก
ฝั่งหนึ่ง
ฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งคุณพิมล
ใช่ครับ
แล้วก็พร้อมที่จะยินดีถ้าหากฝั่งคุณพิมลต้องการคิดว่าผมเนี่ย
เชิญ อ่า
มีประโยชน์นะครับกับวงการกีฬาไทยก็
ใช่
เชิญผมร่วมงานได้ผมไม่มีปัญหา
อืม
นี่ก็คือในส่วนของทางคุณสุชัยพรชัยศักดิ์อุดมนะครับ ในขณะที่คุณพิมล ก็จับตามองกันนะครับเพราะวันนี้ผมเห็นออกหลายสื่อหลายช่องมากตั้งแต่ทางเช้าช่อง3กับคุณสรยุทธ์
ครับ
นะครับแล้วก็ไปช่อง9
อืมก็เดินสายเหมือนกัน
เพราะว่าก็
ถูกเชิญไป
หลากหลายก็เชิญพูดคุยนะครับซึ่งทางคุณเอพิมลก็บอกว่าเนี่ย
ครับ
คือในส่วนของทีมงานเนี่ยที่คุยกันไว้เนี่ยไม่ว่าจะเป็น ทาง พี่ต้อมก็คือคุณธนาชัยประสิทธิ์หัวหน้านักกีฬาไทยแล้วก็รองประธานปีกแล้วก็ท่านนายกสมาคมกีฬาตะกร้อแห่งประเทศไทย
คุณธนาชัยประสิทธิ์ ครับ
ทางพี่นัทนายกองเอกชัยภักดิ์ศิริวัฒน์
อ่า
นะครับ นายกสมาคมกีฬาฮอกกี้แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยก็ทางเป็นทั้ง CEO นะของมนตรีซีเกม
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็เป็นรองประธาน ของ OCA
ใช่
นะครับซึ่งตรงนี้มันไม่เกี่ยวกับโอลิมปิกไทย
ไม่คนละส่วนกันเลย
นะครับคนละส่วนซึ่งก็ได้ผู้ใหญ่อย่างนี้มาอยู่ในทีม
ครับ
นอกจากนั้นก็ยังมีผู้ใหญ่นะครับอย่างเสยยอด
อืม
พลตรีจรัญยอดบางเตยประธานสมาพันธ์สมาคมกีฬาหรือฟันซ่า
พลตรีรัตน์ ใช่ครับ ครับ
นะครับซึ่งทางคุณพิมลก็เชื่อว่า ตุ๊กตาหรือคนที่มาร่วมงานแถลงข่าวในวันนั้นเนี่ยทุกคนก็ยินดีที่จะมาเป็นในทีมงาน
ใช่ครับ
นะครับก็ยืนยันอีกชัดเจนนะครับไม่ว่าจะเป็นเสมึก
อืม
พลเอกเดชาเหมวศรี
มาด้วย
นายกสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยก็ขึ้นแถลงข่าวด้วย
มาดามแป้งเข้ามา อ่า
นะครับซึ่ง ทางเสมึกวันนั้นก็เจอที่ประชุมการแถลงข่าวเจอกับผมก็บอกว่าเฮ้ยจุ้ย เราก็เป็นทีมงานเดียวกันนะอยู่กับนายเหมือนกัน
<laughs> เอา
ก็คือนายชัยพัก
<laughs> เอ้
ศิริวัฒน์นะ
ก็คือออกตัวแรงเหลือเกินนะ
แกก็ออกตัวแรงก็ยังไงก็ดูแล้วก็แสดงว่าพี่หมึกก็ยังอยู่ในกลุ่มพี่มนนะครับรวมถึงท่านเสยยอด
นี่นี่เลยนี่เลยคู่
พลตรี นี่ประธานสมาพันธ์ฟอนซ่า
คู่เลยซ้ายมือคุณซ้ายมือคือสายหมึก
เพราะว่า อย่าลืมนะฟอนซ่ามีอยู่ประมาณ24สมาคมกันนะ
โอ้โหย
ที่เป็นคณะกรรมการบริหาร
โอ้ยอย่าง
นะ
นั้นเสียงก็ไม่น่าจะแตก
ซึ่งก็นั้นแล้วก็ยังมีทางท่านพลเรือเอกชัยณรงค์เจริญรักษ์
ใช่ครับ
นายกสมาคมกีฬาเรือพายแห่งประเทศไทย
ครับ
นี่ก็เป็น น้องรักเหมือนกันนะหรือเป็นเพื่อนรักของทางบิ๊กนัทเหมือนกัน
เนี่ยซ้ายสุดคนนี้เลย
นะครับ ก็ ใช่ครับก็พร้อมที่จะให้เหมือนกันเพราะว่านี่ก็หน่วยกำลังเคลื่อนทัพของฝั่งพวกเราสี่ทหารเนี่ยก็คือเหล่าสี่เหล่าเนี่ยไม่ว่าเป็นทบ ทอทรตำรวจ
ก็อยู่ในกลุ่มนี้
พี่ชัยณรงค์คุยได้หมด
โอ้ย
เพราะตอนนี้อยู่สมาคมไงก็ล้วนหลายจะเป็นนายกสมาคมก็คือเป็นผู้บริหารระดับสูง
พลเอก
พลเอกนะครับหรือพลเรือเอกพลตำรวจตรีผมว่าอย่างเงี้ยทางท่านสันสรุตานนท์เงี้ย
พลเอก โอ้โหกันตำรวจ
กีฬาเนี่ยก็ผมว่าก็น่าอยู่ฝั่งนี้นะ
ก็ยังอยู่ในกลุ่มนี้ใช่อยู่ในกลุ่มนี้
เดี๋ยวเราต้องคอยดูกันนี่คือช่วงแรกครับในช่วงของ Sport Tonight ครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาพบกันในช่วง2ครับยังขยายเรื่องของสมาคมกีฬากันต่อครับ ในช่วงของ Sport Tonight ครับยังอยู่ในเรื่องของ นับเวลาถอยหลังการเลือกตั้งประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยในวันพรุ่งนี้ครับ 9:30 น.ก็คงจะรู้กันในช่วงบ่ายๆนะครับเนื่องจากว่าช่วงแรกเนี่ยก็จะเป็นช่วงของการตัดจาก37สมาคมกีฬาให้เหลือ25สมาคมกีฬาแล้วก็ค่อยมาเลือกผู้ทรงคุณวุฒิอีก10ท่านนะครับรวมกับผู้หญิงปัทมาแล้วก็นักกีฬาโอลิมปิก1ท่านก็รวมเป็น37ท่านหลังจากได้37ท่านช่วงบ่ายก็จะมีการโหวตนะครับหรือการเสนอชื่อประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยก็เชื่อว่าพรุ่งนี้น่าจะได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนั่นเองนะครับแต่ถึงอย่างไรก็ตามเดี๋ยวเราไปดูกันพี่ดำนะครับ37สมาคมเนี่ย
ใช่ครับ ครับ ครับ
มันมีสมาคมอะไรกันบ้างนะครับก็ไปเริ่มที่จากหิมะโปโลนะครับมีตะกร้อมีสกีและสโนว์บอร์ด
ก็ ใช่ อ่า
ปัญจกีฬาลักบี้ยิงปืน
ครับ อ่า
มวยสากลครับบาสเกตบอล
อืม
กอล์ฟฮอกกี้น้ำแข็งฟิกเกอร์และสปีดสเก็ต
ครับ
แฮนด์บอลเทควันโดเรือพายไตรกีฬาเบสบอลขี่ม้าซอฟต์บอลฟันดาบมวยปล้ำยกน้ำหนัก แข่งเรือใบจักรยานเทเบิลเทนนิสลอนเทนนิสโบว์ลิ่งว่ายน้ำยิงเป้าบินยูโดฮอกกี้ยิมนาสติกฟุตบอลวอลเลย์บอลแบดมินตันกีฬายิงธนูและปีนหน้าผา
อืม
จาก37สมาคมตรงนี้เนี่ย เอาพิเคราะห์กันก่อนว่า คะแนนของฝั่งคุณพิมลเนี่ย ถ้าเราจะให้กันเนี่ยนะ พี่ดำ
อืม
เราจะให้ อะไรไปอยู่ตรงนั้นบ้าง ขี่ม้าโปโลเนี่ยผมว่าก็ยังสุ่มเสี่ยงนะเพราะว่าไปฝั่งยังไปฝั่งของคุณสุชัยได้
คิดว่าโปโล 50-50 ใช่
นะครับเพราะว่าก็อยู่ในนั่นอยู่ตะกร้อนี่แน่นอนฝั่งของคุณพิมล
แน่นอนนะไปอยู่ทางฝั่งของพี่มน
สกีและสโนว์บอร์ดไม่ได้แล้วเพราะว่านี่เป็นของคุณนั่นไงศิรศักดิ์
ใช่
นะครับปัญจกีฬาเนี่ย น่าจะได้เพราะว่าเขาจะให้ทางท่าน พลเอกนะครับ ที่กี้นายกสมาคมเรือพายเนี่ยเป็นคนดำเนินการ
อ๋อ งานอย่างนั้นไม่ยาก
เพราะว่าอันนี้เป็นพวกเรานายทหารนะครับรักบี้ฟุตบอลผมว่าพี่ต้นก็น่าจะอยู่ฝั่งทางพี่มนนะ
ครับ รักบี้
น่าจะเป็นแบบนั้นนะครับยิงปืนเนี่ยไม่แน่
ตำรวจ ยิงปืนนี่อาจจะไปทางนู้น
เพราะยิงปืนนี่ยังอยู่ช่วงรักษาการก็คือคุณสกลวรรณพงศ์นะครับแล้วก็มวยสากลนี่ก็ไปฝั่งนู้นแน่นอนบาสเกตบอลเนี่ยเป็นไง
ใช่ ไป บาสเกตบอลคิดว่าไปทางนู้นไม่ได้มาทางวินนท์ไม่ได้มาคุณวิมลไม่มา
น่าจะ อ๋อจะไม่คุณวิมลนะกอล์ฟอ่ะ
กอล์ฟนี่โอ้โห
ผมว่าน่าจะเป็นคุณวิมลนะเพราะว่าอะไรกอล์ฟเนี่ยมันอยู่ในฝั่งของ ที่อยู่ในผู้ทรงคุณวุฒิไง
สัน สิง
คือกลุ่มในของสิงห์ นะครับ
สปอนเซอร์
ฮอกกี้น้ำแข็ง
กินน้ำแข็งน่าจะไปทางนู้น
ฮอกกี้น้ำแข็งเนี่ยก็น่าจะเป็นนั่นเพราะว่าฮอกกี้น้ำแข็งเนี่ยคือของคุณสุวรรณาไง
ใช่
ก็คือทางลูกท็อปก็อยู่กับทางเป็นนัทอยู่
อย่างนั้นก็ไม่น่ามีปัญหา
ก็ไม่น่ามีปัญหา figure และ speed skating ก็ไปทางนู้นนะครับ
ไปทางนู้นแน่นอน
แฮนด์บอลนะ
แฮนด์บอ
สมบัติคุรุพันธ์
ล มาทางนี้มาทางพี่มน
พี่มนนะ เทควันโดพี่มนอยู่แล้วเรือพายก็พี่มนอยู่แล้วไตรกีฬานี่พี่มนแน่นอนเพราะอาจารย์วิจิตรแน่นอน
โอ้โห อ่า
เบสบอลนี่ผมไม่รู้ว่าจะเข้าข่ายใครนะฮะ
อ่า
ขี่ม้าเนี่ยผมว่าไปฝั่งทางของทางคุณวิมลศรีวิกรนะ
อ่า
ซอฟต์บอลไม่มั่นใจฟันดาบเนี่ยไปทางฝั่งคุณวิมลแน่นอนเพราะว่าทางท่าน พลเรือเอกสุเดชเนี่ยอดีตรองผบ.ทร.เนี่ยเป็น
อ๋อทหาร
ครูของบิ๊กนัท
อย่างนั้นไม่มีปัญหา
อันนั้นไม่น่ามีปัญหามวยปล้ำนี่ก็ยังไม่แน่นอนยกน้ำหนักก็ไปฝั่งของคุณวิมล
อ่า
แข่งเรือใบนี่ของคุณวิมลจักรยานแน่นอนเพราะพี่เด
โอ้โห
นะครับพี่หมึกนะเทเบิลเทนนิสก็รองตูนนะครับท่านนายกตูนเทนนิสก็ฝั่งของฝั่งนู้นนะ
อ่า อ่า ให้เขาเวลา
โบลิ่งอันเนี้ยยังไม่รู้เลย
อ่า
ไม่รู้ว่าเจ๊จะให้ฝั่งไหนเจ๊แดง
โบลิ่งนี่ใช่ยัง50-50
ว่ายน้ำ
ว่ายน้ำนี่น่าจะเป็นฝั่งทางด้านของคุณสุชัย
ไม่
ฟันไปเลยว่าคุณสุชัยชัวร์
เหรอ
ใช่
ยิงป้าบิน
ยิงเป้าบินนี่50-50
ยูโดอ่ะเธอแผนนะ
เสียแผน
นายกแผน
เสียแผนก็ก่อนหน้านี้เขามีข่าวมาแล้ว
แต่ผมเห็นวันนั้นคุยกับทางแก้วอ่ะแก้วบอกว่า
อ่ะ
อาจารย์แผนน่าจะอยู่ฝั่งพี่มนนะ เขาบอกเขาไปคุยมา
โอ้โหแล้ว
ไปเจรจามานิดหน่อย
เอา
นะฮอกกี้นี่ก็แน่นอนอยู่แล้ว
อ๋อเกมีปัญหา
นะของทางท่าน นาวาตรีสุวิพันธ์ศักดิ์ยินวติ
ก็มาอยู่ทางคุณพิมล
ก็ได้อยู่ฝั่งคุณวิมล
ใช่
ฟุตบอลฝั่งคุณวิมลแน่นอนเพราะว่าตัวแทนมาดามแป้งมอบให้วอลเลย์บอลก็น่าจะใช่นะ
เจ้าคุณมาดามแป้งมาแล้ว วอลเลย์บอลไม่มีปัญหา
แบดมินตัน
แบดมินตันนี่คุณยิมปัทมา
ผู้หญิง กลางๆนะแต่ว่าไม่รู้เพราะว่าผู้หญิงมี2เสียงนะเพราะในฐานะ
อันนี้ ใช่ ใช่อันนี้
IOC member และนายกสมาคมแบด
เอาไว้อย่างนั้น
นะกีฬาเนี่ยผมว่าท่านสันก็น่าจะไปทางฝั่งคุณวิมลนะพี่แฟนได้แผดใหญ่คุณสงวนน่าจะอยู่ฝั่งพี่มล
ยาก
ยากอ่ะคุณว่าจะไปสุชัยอ่ะแล้วปีหน้าผาเนี่ยแน่นอนปีหน้าผาเนี่ยปีหน้าผานี่เป็น
อันนี้ 50-50 ใช่ใช่ คุณวิมล
คุณวิมลแน่นอน ก็ดูจากนี้ถ้าคุณวิมลก็
โอ้โห แทบจะแบบเบอร์
20 เสียงก็น่าจะได้นะ
ถ้าดูจากตรงนี้แล้วเราวิเคราะห์กันเองเราคิดกันเองว่าแบบเบอร์
เอาไป20 กับ17ก็ชนะถูกไหม
ชนะ
นะนั่นก็คือ
ก็วันก่อนเห็นบอกว่าเจอคุณชัยพักคุณชัยพักบอกว่า ถ้าเกิดว่าใครได้ก็ไม่มีปัญหาขอให้เป็นคนที่ มาแล้วมาทำดีกับโอลิมปิกพอแล้ว
อ่ะโอเค
ไม่ได้คิดอะไรมากมาย
อ่ะ แต่อย่างไรก็ตามครับก็เดี๋ยวเราไปเปิดฟันธงกันเพราะว่ามีการวิเคราะห์วิจารณ์ฟันธงจากไพ่เวสสะพุทธะ
ครับ
นะครับซึ่งวันนั้นเนี่ยเปิดมานะครับไพ่ตื่นรู้เนี่ยเป็นไพ่ของคุณพิมลศรีวิกรไงก็คือมีการวางเชิงวางบททุกอย่างแล้วกระบวนการ3
โอ้โห ใช่ครับ อ่า
เดือนนะครับก็ตื่นรู้วางแผนหมดแล้วนะครับอันนี้ก็ทำให้ไพ่บอกว่ามีโอกาสที่จะชนะในการเลือกตั้งในวันพรุ่งนี้นะครับในขณะที่ไพ่ของคุณสุชัย
อ่า ครับ โอ้โหชัดเจน
ได้ความล้มเหลว ร้องไห้
ชัดเจน
นะครับอันนี้คื
อย่าให้เป็นเช่นนั้นเลย
อ ความล้มเหลวก็คือว่าอาจจะไม่ประสบความสำเร็จไงนะครับก็คือ
ใช่
ก็เป็นการวิเคราะห์ของไพ่นะครับที่มันเกิดขึ้นใน
ใช่ครับ
ช่องสุวรรณภูมิของเราแล้วก็มีการวิเคราะห์อย่างชัดเจนนะครับอ่ะคอยดูกันพรุ่งนี้ครับว่าคุณพิมลจะประสบความสำเร็จเพราะตื่นรู้หรือเปล่าหรือคุณสุชัยจะประสบความล้มเหลวจากการไพ่นะครับบอกว่าความล้มเหลวของการเลือกตั้งในครั้งนี้ครับไงพรุ่งนี้เรามีเรื่องมาคุยกันแน่นอนครับเพราะว่า
คุณสุชัย
เราออกข่าวตอนกลางคืนตอนบ่ายๆเนี่ยน่าจะรู้ผลแล้วครับอ่ะ
บรรยากาศนะพรุ่งนี้เอามาให้เสนอกัน
ใช่ อ่ะนะครับสำหรับวันนี้ครับในช่วงเวลาของ Sport Tonight ครับเวลาก็หมดแล้วครับวันนี้ผมช่วยชูตติ้งครับแล้วก็พี่ดำมนุษย์ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับกลับมาพบกันวันพรุ่งนี้ครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ